สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะยูสวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการคำนวณหุ้นรายวันนำมาฝากของวันอาทิตย์นะคะ ก็จะมีอยู่ หกรอบเนาะ ก็จะมีลาวสตาร์มาเลฮานอยสี่รอบนะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวมาฟังคำเตือนจากช่องยูมารุมฮักนะยูก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นๆของแต่ละประเทศ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง คนคำนวณไม่มีใครอยากคำนวณหลุดนะคะทุกคนแต่มันก็ไม่สามารถที่จะ คำนวณเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ทุกวันนะคะ ใช้วิจารณญาณของตัวเองดูกำลังของตัวเองเป็นหลักนะคะช่องยูมารุมฮักนะยูไม่มียานวิเศษใดๆไม่มีตาทิพย์นะคะไม่สามารถจะรู้ล่วงหน้าว่า ตัวเลขจะมาตัวไหนนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ พรุ่งนี้นะคะวันนี้ลาวสตาร์ของเราเข้าตัวเด่นเก้านะคะ ในสูตรมีสองแต่จับไม่ได้ก็เข้าตัวเด่นเก้าใคร ทำเป็นก็จะได้นะคะวันนี้ ของพรุ่งนี้นะคะลาวสตาร์ให้เด่นสี่แปด ศูนย์ ศูนย์ห้าแล้วก็แปดหนึ่ง สี่หนึ่งศูนย์สามห้าสาม หนึ่งสี่แปดสามศูนย์ห้าห้าแปดหนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่งสี่ศูนย์สามแปดห้าสาม สี่ตัวศูนย์หนึ่งสี่แปดสี่สามศูนย์ห้าสามห้าแปดหนึ่งเด่นสี่แปดนะคะ มาต่อกันที่มาเลค่ะ วันนี้มาเลนะคะ มาเลเข้าตัวเด่นเก้า ในสูตรไม่มีเจ็ดนะคะทุกคนเนาะ ให้เก้าหนึ่งเก้าแปดก็มาเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของพรุ่งนี้อันนี้เขียนผิดด้านมาเขียนฝั่งนี้เอาฝั่งนี้เลยแล้วกันนะคะ พรุ่งนี้เด่นเจ็ดหกนะคะ เก้าศูนย์หกแปด เจ็ดแปดเก้าสองศูนย์สอง แปดเจ็ดหก สองเก้าศูนย์ศูนย์หกแปด เก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าสองหกศูนย์สองสี่ตัว ศูนย์แปดเจ็ดหกเจ็ดสองเก้าศูนย์เก้าศูนย์หกแปดเด่นเจ็ดหกนะคะทุกคน มาต่อกันที่ฮานอยนะคะ วันนี้ฮานอยของเราเป็นไงบ้างเนี่ย วันที่ยี่สิบแปดเฉพาะกิจหลุดพิเศษหลุดนะคะทุกคนต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฮานอยปกติเป็นไงบ้าง ฮานอยปกติเข้าตัวเด่นหนึ่งอย่างเดียวนะคะหนึ่งนี้เด้งนะคะอุ้ยมาตัวเดียวกันนะคะ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเลยเนาะ ก็เข้าตัวเด่นหนึ่งนะคะ ส่วน วี ไอ พี นี้ก็หลุดนะคะเพราะว่า My Love J จับไม่ได้ในสูตรมีเจ็ดสองสองเจ็ดแต่ว่าจับให้ไม่ได้ถือว่าหลุดนะคะวันนี้ สูตร เข้าตัวรูดสามรอบหลุดสามรอบต้องขอโทษขออภัยทุกท่านนะคะ เรามาดูของพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ฮานอยเฉพาะกิจให้เด่นแปดศูนย์ ห้าสาม ศูนย์สอง แปดสอง ห้าเจ็ด สามเจ็ด สองแปดศูนย์ เจ็ดห้าสาม สามศูนย์สอง ห้าแปดสอง แปดห้าเจ็ด ศูนย์สามเจ็ด เจ็ดสองแปดศูนย์ แปดเจ็ดห้าสาม เจ็ดสามศูนย์สอง เด่นแปดศูนย์นะคะ ส่วนฮานอยพิเศษ เด่นศูนย์หนึ่ง สองห้า หนึ่งเก้า ศูนย์เก้า สองหก ห้าหก เก้าศูนย์หนึ่ง หกสองห้า ห้าหนึ่งเก้า สองศูนย์เก้า ศูนย์สองหก หนึ่งห้าหก สี่ตัว สองเก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หกสองห้า หกห้าหนึ่งเก้า เด่นศูนย์หนึ่งนะคะ ต่อกันที่ฮานอยปกติค่ะเด่นหนึ่งห้า เก้าแปด ห้าสอง หนึ่งสอง เก้าหก แปดหก สองหนึ่งห้า หกเก้าแปด แปดห้าสอง เก้าหนึ่งสอง หนึ่งเก้าหก ห้าแปดหก สี่ตัวนะคะ เก้าสองหนึ่งห้า หนึ่งหกเก้าแปด เก้าแปดห้าสอง เด่นหนึ่งห้า ต่อกันที่ฮานอย วี ไอ พี นะคะเด่นศูนย์สาม เจ็ดห้า สามสอง ศูนย์สอง เจ็ดหนึ่ง ห้าหนึ่ง สองศูนย์สาม หนึ่งเจ็ดห้า ห้าสามสอง เจ็ดศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดหนึ่ง สามห้าหนึ่ง สี่ตัว ห้าสองศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งเจ็ดห้า เจ็ดห้าสามสอง เด่นศูนย์สาม ครบแล้วนะคะก็ขอให้ทุกคน จับเจอสูตรที่ช่องยูมารุมฮักนะยูคำนวณเข้านะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ